ยำนะครับวันนี้ เราจะมายำ มานะครับวันนี้ตำเครื่องยำสะเดานะครับผม มาชมกันนะครับ โอเคยำสะเดานะครับวันนี้
ไก่แดงไปปน เดี๋ยวจะเห็นก้อยหมู
ยังยังพอแล้ว
เครื่องปรุงก็ใส่ไปด้วย น้ำกระเทียมดอง ใส่เยอะแซ่บเยอะใส่น้อยแซ่บน้อย ไป นิดหน่อย เพิ่มความหวาน อ่าเล็กน้อย ดี นิดนึง อร่อยไหม
เฮ้ยเขาไป ไว้ ไอ้ของไปของไปปะ ไม่รู้ของใคร โอ้ยเจ๋ไปต่อแก๊สของใคร
อ้าวลืมมะนาว บีบลงไป
ไป
อร่อย อ่ะแล้วก็ อร่อย เอาไหนล่ะ อ้าววุ้นเส้นลงไปนะครับ โคเลโคเลให้เข้ากันนะครับ ชิมน้ำหน่อย อือหืออร่อย อร่อยอร่อยอร่อย เพิ่มความเปรี้ยว ก็ น้ำปลาตาม เอาไปของงานมาแล้วนะครับนี่ครับ สะเดา พระเอกของงานนะครับเอาเข้าไปเลยนะครับยำสะเดานะครับวันนี้ อร่อยอร่อยเลยนะครับนี่เขาเรียกว่ายำสะเดานะครับ พระเอกของงานลงไปแล้ว ถั่วลิสงนะครับ ถั่วลิสงคั่ว จัดไปนะครับ โอเคไม่ต้อง คนให้เยอะ มาตักเสิร์ฟนะครับ พร้อมเสิร์ฟ วันนี้ยำสะเดาพร้อมเสิร์ฟนะครับ ยำสะเดาใส่หมู พร้อมเสิร์ฟนะครับนี่ ดูหน้าตา